ตั้งแต่ใช้ล้อมาเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ถ้าความแข็งแรงก็ทนอยู่นะผมใช้มาปีที่6แล้วฮะไม่เคยเปลี่ยนเลยใช่ครับ
เข้าปีที่6 แล้ว ครับผม
ส่วนยางก็สลับตามรุ่นตามยี่ห้อไป
ครับผมยางนี่ก็คือเปลี่ยนมาหลายชุดแล้วแต่ก็ยังล้อยังเป็นชุดเดิมอยู่
ใช่ครับหลาย ยังชุดเดิมอยู่ฮะ
ใช้มา6 ปีแล้ว
ใช่ครับ
การใช้งานของพี่เนี่ยคือเดินทางไกลบ่อยเลยใช่ไหมครับพี่
บ่อยครับบ่อยครับขึ้นเหนือปีละสี่ครั้งฮะ
โอ้ขึ้นเหนือปีหนึ่ง4 ครั้งได้ครับ
ขึ้นจังหวัดน่านนะก็โค้งค่อนข้างเยอะก็ไม่ค่อยมีผลกระทบอะไร
ครับผม
ช่วงล่างเดิมๆเปลี่ยนแค่ล้อ
ช่วงล่างเดิมๆก็คือเปลี่ยนแค่ล้ออย่างเดียวใช่ไหมครับพี่โอ้สุดยอดมากแล้วก็ล้อตัวนี้นี่รู้สึกจะเป็นลายในตำนานมากเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
Red Back ครับผมแล้วตอนนี้คือเปลี่ยนล้อไปแล้วรู้สึกเบาขึ้นไหมครับพี่การขับขี่ดีขึ้นไหมฮะ
ผมคิดว่ามันให้ balance ดีนะฮะกว่าล้อเดิมล้อเดิมมันค่อนข้างหน้าแคบแล้วก็กระโดดกว่าอันนี้เวลาจังหวะเบรกจังหวะโค้งตามเขาเนี่ยผมคิดว่ามันจับได้เยอะกว่า
ให้ balance ครับ ครับผม
ครับ
โดยส่วนตัวแล้ว มั่นใจในแบรนด์ Cosmic ไหมครับพี่
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจนะครับ
กำลังจะพิสูจน์ยางอยู่ครับ
<laughs> กำลังจะพิสูจน์ยางอยู่ก็แสดงว่ามีเล็งยาง
ครับ ต้องรอต้องรอ
Cosmic ไว้มั่งแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ ต้องรอตัวนี้หมดอายุก่อน
โอ้ยินดีเลยครับผมแล้วยังไงก็ถึงรอบก็ลองใช้ดูครับพี่ยางคอสมิกนี่ต้องบอกเลยว่าเฮียทำออกมาค่อนข้างตอบโจทย์ตามท้องตลาดได้ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วบริการหลังการขายเป็นยังไงบ้างครับพี่ที่ว่าทางร้านเราดูแล
ครับ ครับครับ ครับครับ โอเคนะครับโอเคครับ
ก็
โอเคนะดีครับดี
ดีอยู่นะครับรู้สึกประทับใจนะครับพี่
ครับครับ
ครับผมเพื่อไม่เป็นการรบกวนต้องขอขอบพระคุณพี่มากๆเลยนะครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ